จิ้งจอกเฒ่า ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาลง เราลง จิ้งจอกเฒ่า เห็นเขาลง เราลง ตามรอบนี้ ตามตลาดต่างประเทศ วันนี้จะเล่นบทสมยอม หรือขัดขืน ด้วยหุ้นไทย ไม่เหมือนตลาดประเทศอื่น จังหวะนี้ โอกาสสำคัญ บนแต้มบุญที่แตกต่าง ITMG ลูก BANPU ซื้อหุ้นคืน สี่ พฤศจิกายน หกสิบแปด ถึง สี่ พฤศจิกายน หกสิบเก้า BANPU เผย PT Indo Tambangraya Megah บริษัทย่อยในตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซีย เปิดโครงการซื้อหุ้นคืน วงเงินไม่เกิน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น ล้าน รูเปียห์อินโดนีเซีย เริ่มตั้งแต่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทรู ใจป้ำปันผลระหว่างกาล ทรู คอร์ปอเรชั่น ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลเป็นครั้งแรก หกจุดหก พันล้านบาท คิดเป็น ศูนย์บาท สิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น หรืออัตราการจ่ายปันผลเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรหลังหักภาษีประจำไตรมาส สามทับหกสิบแปด มูลค่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาท ซึ่งนับเป็นการทำกำไร สาม ไตรมาสติดต่อกัน หากไม่รวมผลกระทบจากรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว บริษัทมีกำไรสุทธิหลังหักภาษีและหลังปรับปรุงรายการพิเศษอยู่ที่ สี่จุดหก พันล้านบาท ในส่วน อี บี ไอ ที ดี เอ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE ดอท คอม